สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ เอฟ ซี สาวนุ่น นะครับ คลิปนี้เราไปบ้านสาวนุ่นกันครับ บ้านถนนชัยครับ ตำบลกันตวดละมวล <laughs> ผมนี่สะกด ชื่อตำบลไม่ค่อยถูกเลย ยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลิ้นมันไม่ไปด้วย นะครับผม อำเภอปราสาทครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม หลังจาก จบสิ้นฤดูกาลปี หกสาม ครับ สิ้นปีวันนี้ก็ เปิดศักราชใหม่ครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมตี๋เล็กสายมันแล้วก็วุ้นเส้นสายมันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะ มา สวัสดีปีใหม่ครอบครัวสาวนุ่นกันนะครับผม นี่ครับถึงแล้วครับ
ถึงบ้านสาวนุ่นแล้วค่ะตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะคะ
เออ
เพราะว่าเรามาแบบไม่ได้นัดหมาย
นั่นนะสิ จอดใส่ในห้อง
โอ้บ้านนี้รถเยอะค่ะ
รถเยอะรถเยอะ
สามคันสี่คัน ส่วน อันนี้น่าจะเป็นรถเจนันนะคะ ส่วนรถน้องนุ่นอยู่
ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ
ไม่เห็นมีคนอยู่บ้านเลย เฮ้ย วุ้นเส้น ทำไงดีเรา
ก็วางของไว้แล้วก็กลับบ้านเรา
<laughs> ไปลงไปดูกันครับ อ่าวุ้นเส้นเปิดคลิปแล้วครับ
โอเคค่ะนี่รถ
เจอใครไหม
ตีตีลองลองมาให้ตีเนี่ยนี่นี่ขอบล้อของเจนัน
ฮะ
นี่ของเจนันที่เรา ตีของไอ้นี่ใส่ใส่ขอบที่อย่างเราบ่โคมา
ฮะ มี มีแต่แม่อยู่คนเดียวแม่สวัสดีปีใหม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า แม่อยู่
แม่คือบอก
เลี้ยงเลี้ยงร้านอยู่หน้าบ้านไอ้รุ่นอยู่หน้าบ้านนั่นเลย
อ๋อ
เอาถือไว้ให้หน่อย
นั่งตากแดด
เขาจะได้
เจอแต่แม่เนอะครับ
พ่อไอ พ่อไอติมก็แม่ไอติมก็มาจากบอกงานแต่งบ้านนู่นมาจาก
งานแต่งใคร
โอ้งานงานขึ้นบ้านใหม่
อ๋อการขึ้นบ้านใหม่
มาจากบ้านอันนี้ทำนกเย็นนี่ ก็เลยเลี้ยงร้านให้เขาตั้งแต่เช้า
วุ้นเส้นไปเอาของฝากอยู่ครับ รอดู
ป้าก็อยู่หน้าบ้านเลยแม่อยู่หน้าบ้าน
วุ้นเส้นได้อะไรมาฝาก
มีแต่ขี้ฝุ่นเลย
ได้อะไรมาฝากจ๊ะ อ่า แอบไปนะครับแอบไปแล้ว
ร้านน้ำเปิดไหมวันนี้
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นก เจนัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะจ้า
วันนี้ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วโทรมาหาน้องนัดกันแล้วก็เลยไม่ได้
อ๋อจ้า
เห็นบอกนุ่นติดงานก็เลย
ใช่ที่แรกว่าจะมา
ไม่ได้มา
อ๋อจ้าจ้าเขาไปงานอันนี้จ้า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จ้าเอ๋
นี่ของขวัญปีใหม่แม่
จ้าโชคดีนะคะขอให้
ขอให้คุณแม่นะครับคุณแม่น้องนุ่น
ร่ำให้รวย ทำงานร่ำรวยมีเงินมีทอง
รับพรก่อน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะมีเงินมีทองไหลมาเทมา
สาธุ
จ้า
รวมไปถึง เอฟ ซี ด้วยนะครับ
จ้า
ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีน้องนุ่นจ้า
สวัสดีค่ะ หนาวเฮียบอกย่างหนาวใส่เสื้อตั้งสามตัว
สวัสดีปีใหม่นะครับ
พี่ส่งลุง ส่งลุง ส่งลุง
<laughs>
ไม่ใช่ส่งลุงนะ ส่งลุง
อันนี้มันถอดเสื้อแขนยาวออกตัวหนึ่งเด้อ
พี่ออกถอดออกเมื่อกี้เอง
จ้าจ้า
เฮ้ย
ใส่
ไม่สวัสดีจ้าก่อน
จ้ายัง
แล้วจ้าก่อน
จ้ายัง
ปีใหม่สากเลยยังนุ่น
หนาวนะ
<laughs>
เฮ้ยหนาวมากเลยนะ
หมดไปกี่ลังแม่ แม่สาวนุ่นเมาไหมแม่
เมื่อวาน
เมื่อวานนอน
อ๋อนอน
มีแต่พ่อ
วันเขาดาวนะวันเขาดาว
พี่นอนตั้งแต่
พ่อดาวก็นอน
นอน
เขาดาวก็นอน
วันนี้ไม่มีเขาดาว
ข้าดาวนอน เขาจุดเขาจุดพลุได้สามสิบนาทีผู้ใหญ่บ้านประกาศไฟไหม้
เอา
อ้าว
ไฟไหม้ตัว
ไฟไหม้ฟาง
ไฟไหม้ฟางเขา
อุ้ย
โดนบ้านไหม
โดนโรงฟางเนาะ
โรงฟางเขาอยู่ข้างหลังบ้านแม่นอนก็ได้ยินเสียงรถดับเพลิงก็คิดว่ารถกู้ชีพเนาะ
อ๋อลงฟาง
แต่เสียงมันดังมากเพราะวิ่งเส้นนี้ไง
ว่า วู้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 วิ่งผ่านตรงนี้
อ๋อ
ว่าโอ๊ยใครเป็นอะไรพ่อก็ตื่นมาเอ้า แม่รถดับเพลิงนี่ไอ้ไฟไหม้ที่ไหนแกก็ลุกขึ้นมาเดี๋ยวพ่อจะไปดูก่อนแกก็ลุกขึ้นไปเนาะลุกขึ้นดู
อุ้ยหนาวเถอะเนาะ
โอ้ยคนมาตั้งครึ่งหมู่บ้านเนาะแต่ไอ้นุ่นมันอยู่ข้างบนก็มันได้ยินผู้ใหญ่ประกาศแม่
อ๋อ
ก็หนูได้ยินเลยพี่ใหญ่ประกาศพี่ใหญ่ประกาศทำไมตอนกลางคืนเนาะอะไรบ้านอสมสักอย่างนี่แหละหนูก็ไม่ได้เปิดกระจกฟังเนาะแล้วหนูก็
อยู่ข้างล่างมันได้ยิน เออบอกว่า
ได้ยินเสียงรถดับเพลิงว่าสงสัยรถกู้ชีพใครเป็นไรเนาะหนูก็นอนต่อ แล้วตื่นเช้าแม่บอกว่าไฟ
พี่นอนตั้งแต่สองทุ่ม
แล้วแล้วสาเหตุสาเหตุเกิดจากอะไรแม่
เขาจุดพลุนี่แหล
เขา
อ๋อจุดพลุ
ะ
แล้ววันนี้มันกระเด็นบอก
แล้วสะเก็ดมันลงไปโดน
เขาว่าพลุได้ได้ยินนายช่างเขาบอกว่าลูกหลานเขาแถวบ้านตรงนั้นเหลเขาจุดพลุว่าพลุนั้นมันมีมันมีอยู่ห้าดอกใช่ไหมมันก็ตั้งจุดนี่พลุมันล้ม มันไม่ได้ขึ้นข้างบนนะมัน
อ๋อมัน
อ๋อแล้วมันก็เลย
ล้มแล้วมัน
ก็เลย
ไป
กระจาย
มันก็
ตะแคงโอ
ไปนี่โดนฟางนั่นแหละ
้
แล้วมันก็มันก็ยอมรับว่าพวกมันจุด
ไป
อืมแต่คนคน
วันนี้เสียให้เขาบ่วันนี้
ไม่รู้เขาคุยกันยังไงหรอกเมื่อวาน
กองใหญ่ไหมแม่ฟาง
ฟางสองร้อยก้อนนะนะ
โอ้ หมดเลย
เออ
รถดับเพลิงมาสองคัน
นุ่นนุ่นเคยเห็นเครื่องอัด ฟางอ้อยไหม พี่เพิ่งเคยเห็นแต่พี่ยังไม่เคยเห็นตัวจริง
มันอัดยังไง
เครื่องอัดใบอ้อย
เออเครื่องอัดใบอ้อยเอารถไถแล้วก็เป็นเครื่องเหมือนอัดฟางแต่ว่าเป็นเป็นเป็นวงกลม
เป็นมวน
เป็นม้วน
อ๋อเป็นม้วนๆอ้าวก็อยู่ตั้งอยู่ ร้านตรงนั้นไม่เห็นบอก
อืม
ไอ้ตรงข้าม
อ๋อแต่เครื่องเขามีมาขายแล้วใช่ไหมแม่
เนอะตรงข้ามที่เขาอัดเขาอัดฟางเหมือนอัดฟางก้อนกลมๆเออ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันวงกลมมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเนาะ
นั่นแหละ อยู่ตรงข้ามไอ้ รถไถยันมาน่ะนะโชว์รูมตรงนั้นน่ะ
แมนสัน แต่บ่เคยเห็นเห็นในผู้ใดดอกเอาลงคลิป
เจโบยังไม่กลับ
ยางกลับวันนี้มั้ง
ไปเขาดาว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมได้ข้าวหลามวะ
อุบลนะครับเจโบยังไม่กลับ
กินด้วย
เอาข้าวหลามให้ป้าวุ้นกินไป
สาวข้าวหลาม
มาให้ป้ากินด้วยเร็ว
เร็วเร็วหนูเอาไปนี่
เบิ้งข้าวหลามกับคนซ้ำกันเลย <laughs> ข้าวหลามกับคนเท่ากันเลยนะโอ้ เดี๋ยวให้กินด้วยวะ
เมื่อวาน เมื่อวานอยู่กับแม่ทั้งวัน แม่เขาไปงานแต่ง
โดนพี่
สรุปขึ้นบ้านใหม่นี้ได้ขึ้นอยู่ใช่ไหม ไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ยังจ้ะตอนนี้ยังยัง
แต่ว่าอยู่บุรีรัมย์เขาแจ้งแล้วไม่ให้มีงานอะไรอย่างนี้นะ
บอก
แต่อันนี้อยู่สุรินทร์คนละคนละจังหวัดไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่อยู่บุรีรัมย์เขาแจ้งแต่วันที่สองถึงวันที่สามสิบเอ็ดห้ามจัดงานห้ามมีรถแห่อะไรอย่างนี้นะ
อืม อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงหรอก ถ้าห้ามไม่มีเครื่องเสียงก็ ขึ้น เงียบๆไม่ต้องมีเครื่องเสียง
ไม่ปากจะเบาดังสิ
อันนี้มันอยู่สุรินทร์นี่แหละเพราะเป็นหยัง เออเราอยู่สุรินทร์เราจัดได้
เย้เย้เย้กินด้วย
แต่ถ้า
หนาวไหมนี่ ฮะ
แต่ถ้าเขา
อื้อหนาคือบ่แตกว่ะ แสดงว่ามีครีมดีนั่น
เออ
เอามาให้กินด้วยเร็ว มาขอหน่อยเร็ว
หนาวไหมครับ หนาวไหมครับ อ่ะพี่นุ่นขโมยข้าวหลามแล้ว
เดี๋ยวไปหาผู้สาวขอล้างมาเลยไปได้เถื่อนู่นเจอยัง
เออขอขอ
เขากำลังเจอแต่ใน TikTok
เอ อ
หนูไม่เจอใน TikTok อ่ะ
เหรอจริงๆสาวข้าวหลามดังมาก
ติ๊กตอกไผ่
เมื่อก่อนก็จะเป็น
TikTok สาวข้าวหลาม
เมื่อก่อนก็จะเป็น
อ๋อ
ไข่สาว
ก๋วยเตี๋ยวนมโตเนาะแล้วทีเนี้ยก๋วยเตี๋ยวนมโตอยู่ไปเป็นสาวขายข้าวหลามแทน
สาวข้าวหลาม
ไปสาวขายน้ำกับเขาบ้างวะ
สาวข้าวหลามยังสดๆอยู่เนาะ
ยังไม่เคยไป สาวนักเรียนหม้อเนาะมันนี่ตัวเขาขายเขาว่าเสาร์อาทิตย์
ว่า
เพราะว่าเขาจะขายทุกเสาร์อาทิตย์ โอเคค่ะคลิปนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่
ไม่ใครได้มาจากไหน
อ่ะเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับ
แม่ ไว้นะคะ